สวัสดีครับ ถ้าสิมาเที่ยวสามพันโบกนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาปากบ้องนะครับ ปากบ้องก็เป็นสถานที่หนึ่งที่ท่องเที่ยวน่าสนใจนะครับ เป็นสถานที่ที่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงนะครับ จุดที่จะลงนะครับ จุดที่จะลงของปากบ้องในช่วงนี้นะครับ ในช่วงนี้ก็คือ อ่าสามารถเอารถลงได้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็จะมีหมองลงในต้นช้ำฉาเนี่ยนะครับ ต้นจามจุลียักษ์ครับ ต้นช้ำฉาเนี่ยลงมานี่นะครับ โดยที่เฮาสิพามื้อนี้สิพาไป อ่า รถปิกอัพนะครับ รถปิกอัพ สิพาลูกพาหลานไปครับ เพราะว่าลูกหลาน ยังไม่เคยเห็นปากบ้องนะครับ ยังไม่เคยเห็นเกิดอยู่นี่อยู่ครับ แต่ว่าไม่เคยไปที่ปากบ้องจุดที่แคบที่สุดนะครับ ไปครับขึ้นรถไปเลยที่นี่ นี่แหละครับ ไปด้วยปิกอัพครับ สามารถไปได้ครับ นี่เส้นทางที่จะไปนะครับ นี่เส้นนี้นะครับ อ่ะลองเบิ่งครับ เอารถปิกอัพลงไปเลยครับ อ่ามาชมครับมาชมเส้นทางนะครับ เส้นทางที่จะลงไปที่ปากบ้องนะครับ ก็จะแนะนำว่า ต้องเป็นรถปิกอัพนะครับ เพราะรถเก๋งจะลำบากแน่นะครับลำบากแน่ บ่บ่แนะนำให้ใส่รถเก๋งลงไปนะครับเพราะโอกาสที่จะติด สูงนะครับนี่ นี่แหละครับเส้นทางที่ลงไปตาม ขอบที่เขาปลูกผัก ช่วงที่ ฤดูปลูกผักปลูก สวนเขานะครับนี่ นี่นะครับ แต่ว่าถามว่าพอไปได้บ่นะครับสำหรับรถปิกอัพนะครับ ถือว่า อ่าพอลงไปได้สบายๆนะครับ บ่ติดขัดอีหยังปานใดนะครับ แต่ว่าใส่ความเร็วบ่ได้นะครับ ค่อยๆไปได้นะครับ ก็ถือว่าสะดวกอยู่ครับ สะดวกอยู่แต่เราอาศัยการเดินหรือการย่างก็สิไกลเติบอยู่นะครับ จาก จุดต้นชำช้าลงมาที่ปากบ้องนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ตอนนี้เราเดินทางจากต้นชำช้านู่นนะครับ อ่าตามเส้นทางนะครับ ถึงแล้วครับ ถึงพิกัดปากบ้องแล้วครับ เราก็ต้องพากันย่างไปเบื้องจุดนะครับ อ่า ถือว่าช่วงนี้พี่น้องเฮาหลายคนนะครับกำลัง หาอยู่หากินอยู่นะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบื้องครับนี่ นี่แหละครับ นี่แหละครับ ปากบ้องครับนี่ ปากบ้องครับ เขาเอิ้นว่าจุดที่แคบที่สุดนะครับนี่ นี่นะครับนี่ มันก็จะเป็น แม่น้ำโขงลงแบบนี้แหละครับนี่ เป็นจุดชมวิวที่สวยงามจุดหนึ่งนะครับ พี่น้องเฮาก็กำลังหว่านแหครับหว่านแห หาอยู่หากินครับ ครั้งแรกนะครับครั้งแรกของลูกๆหลานๆนะครับ เพิ่นก็ตื่นเต้นแหน่จักหน่อยครับ บ่ได้มาปากบ้องจักเทื่อนะครับนี่ นี่นะครับ เป็นจุดที่ต้องแวะนะครับต้องแวะผู้ใดถ้าผู้ใดสิมาสามพันโบกนะครับ ผมก็แนะนำว่า ให้มาชมวิวจุดที่แคบที่สุดก่อนนะครับนี่ จุดนี้เขาจะเป็นจะเขาจะเห็นต้นหว้าน้ำนะครับนี่ หมากมันนะครับสุกเวลาสุกสามารถกินได้นะครับนี่หว้าน้ำจะเกิดขึ้นตามแม่น้ำโขงนะครับนี่หลายต้นนะครับเป็นพุ่มสีเขียวๆที่ผม ถ่ายให้เบิ่งนี่นะครับ แม่น้ำโขงท่วม มันก็บ่ตายนะครับนี่ เบิ่งใกล้ๆนะครับ หลายนะครับนี่ ทนสภาพน้ำท่วมดีนะครับ ช่วงนี้บ่มีหมากนะครับนี่บ่มีหมาก ช่วงนี้นะครับ ก็เป็นช่วงที่แม่น้ำโขงไหลแห้งๆนะครับเพราะว่าเป็นจุดที่แคบนะครับนี่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่คือแม่น้ำโขงนะครับน้ำโขงช่วงนี้นะครับ บรรยากาศยามแลงๆนะครับงามสวยงามดีนะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้น้ำลงแห้งนะครับน้ำลงแห้ง โขดหินที่โผล่ขึ้นมาสิมันก็จะเป็นคล้ายๆนาผานะครับนี่เห็นไหมครับ คล้ายๆนาผาขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งสองฝั่ง เห็นไหมครับ ก็งามอีกแบบหนึ่งนะครับสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ แวะมาชมได้นะครับนี่จุดที่แคบที่สุดนะครับนี่ หาสิบกว่าเมตรครับหาสิบหกเมตรครับนี่
ถ่ายชาวบ้านชาวเมืองเขา
ก็ถือว่าตื่นเต้นอยู่นะครับนี่ ครั้งแรกของลูกนะครับนี่ครั้งแรกของลูกเลยนะครับ ที่มายืนปากบ้องนี่สินะครับ ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยพาเพิ่นมาโซนนี้นะครับนี่ ยังรอเลยครับยังรอเลย นี่นะครับ ความสวยงามของธรรมชาติครับ ความประทับใจของลูกๆหลานๆนะครับ มาเห็นแล้วถือว่า ไม่คิดว่าจะสวยงามขนาดนี้นะครับนี่ อ่ะเมื่อเลาะเมื่อยแล้วก็มานั่งพักครับ เดี๋ยวจิมาสัมภาษณ์นะครับว่า ครั้งแรกที่มานี่รู้สึกแบบใดนะครับ รู้สึกแบบใดนะครับ อ่าจากโปรตอนกันครับ โปรตอนรู้สึกแบบใดลูก
บ่
อ่ะ
วิวสวยมากครับ
น้ำก็ไหลอยู่ตลอด
อ่ะพี่ปอยรู้สึกแบบใด
น้ำมันแห้งแต่มันไหลไม่หยุด
ร้อนนิดนึงแต่ก็อากาศดีค่ะ
โอ
ไหลอ้ยู่ตลอดเลยน้ำ
สวยครับ อากาศบรรยากาศดีนะครับ ไปแล้วครับ
รู้สึกน่ากลัวนิดนึงค่ะ เพราะว่า
น่ากลัวแบบนี้หน้าผาบ่แต่
ใช่ แล้วก็น้ำก็ไหลแรงด้วย
แต่ว่าสวยบ่ที่นี่
หน้าผา ชันลิฟต์เลยหน้าผา
สวย
ถ้าสิส่วนมาสิมาอีกอยู่บ่
มาอีก
โอ้โห เอาครับโบนัสมาดูความรู้สึกโบนัสครับ
รู้สึกหอบ แต่ก็คุ้มกับค่าวิว
สนุก
ค่าค่าวิว อ๋อวิวรักเท่าใดที่นี่
สองบาท
สองสองบาท
<laughs>
หน้าผาชันลิฟต์
เอามาดูมูซือครับมูซือความรู้สึก
ก็ดีค่ะ ปกติดูแต่ อยู่แต่ข้างบนได้ลงมาข้างล่างก็ดี ไม่เคยเห็นก็ดี สวยดี
ครั้งแรกนะครับ แต่คนนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ หลานน้อยจากบุรีรัมย์ครับรู้สึกจังใดลูก
สนุกครับ
เมื่อยครับ
เมื่อยเมื่อยนี่คือเมื่อยย่างบ่ เอาแต่ถามว่าวิววิว งามอยู่บ่
งาม
งามสวยเนาะวิวสวย อ่ะนี่แหละครับ
สา
ธรรมชาตินี่นะครับ
เอาไว้
ธรรมชาติผู้ใดมาต้องได้แวะด้วยครับ
ลุงปู่ยังไม่สัมภาษณ์
น้ำไหลเที่ยวเลย
<coughs> ฮะ
ปู่ยังไม่สัมภาษณ์
เอาเพิ่นให้สัมผัสปูอ่าถามปูก็ได้เอาปูเป็นไงครับ
ครับครับ โอ้ยผมเคยมาดูแล้วหลายปีเพิ่งจะมาเห็น สวยก็สวย
นี่แหละครับครั้งแรกของเพิ่นคือกันนะครับ มาที่ปากบ้อง
เออเป็นไง ที่ว่าแคบที่สุดของแม่น้ำโขงก็เพิ่งมาเห็นมือนี่แหละนี่แคบที่สุดของแม่น้ำโขงน้ำก็ไหลตลอด น้ำใสเนี่ยเห็นว่า น้ำแคบมันก็ใส
สวยครับ สวยน้ำใสตลอดครับช่วงนี้
หน้าผานี่ก็ โอ้ยอย่าไปใกล้เด้อน่ากลัวหน้าผานี่สูงชันเลย
อันนี้แหละครับ ผู้ใดผ่านมาทางสามพันโบกหรือนี่ก็แวะ
บอเธอ
แวะเที่ยวแวะชมได้นะครับ ที่จุดปากบ้องนะครับ
ปากบ้องเนี่ย
นี่นะครับ ปากบ้อง
สถานที่แคบที่สุดของโขงแม่น้ำของเลยนี่
อ่าจังใดก็
เคยเห็น
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ รับชมคลิปนี้จนจบจบนะครับ ก็อย่าลืมฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเด้อครับ เด้อ อ่าพอกันไว้ครับพอกันไว้คลิปหน้าครับ กับบรรยากาศสวยๆงามๆครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ